สวัสดีครับก็อยู่ช่อง YouTube ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเที่ยวนี้ลำบากมากครับ ดูครับที่อาบน้ำครับ ผมต้องถอดสายนี้อาบนะครับ ปลดออกแล้วก็ ปลดสายนี้เอาปลดไอ้นี้ตัวล้างออกแล้วก็อาบน้ำนะครับลำบากมากครับ เที่ยวนี้ครับ ปลดที่อาบน้ำของผมครับ ก็ อาบเสร็จแล้วครับพร้อมออกเดินทางครับเอาหินเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ปั๊มพีทีเล็กนะครับ ก็เอาหินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับขออนุญาตวางตะกร้าก่อนครับ ครับก็มาอยู่กันต่อครับก็ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็เข้าอาบน้ำอาบอะไรครับเสร็จเรียบร้อย ก็ มาดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับไฟก็สว่างทุกตัวครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับไอ้ที่อาบน้ำนะครับลำบากมากครับต้องปลดไอ้ตัวนั้นอาบนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับอาชีพรถร่องครับเลือกไม่ได้ครับ ให้แต่มีน้ำอาบครับดีกว่าอดครับดีกว่าซังแห้งครับ ก็ อันนี้ก็พากันตอนนี้อยู่สระบุรีอยู่นะครับอยู่แยกห้วยบงครับ อาบน้ำแยกห้วยบงครับเมื่อกี้ปั๊มใหญ่เต็มรถเต็มนะครับ ปั๊มใหญ่ไม่มีที่จอดเลยครับ รอดูครับพากันนั่ง 4-5 คนรออาบน้ำครับ รถก็เต็มเลยครับรถเต็มปั๊มเลยครับปั๊มเล็กก็เต็มครับ เดินทางกันต่อครับไปสระบุรีครับ โอ้รถเยอะมากครับ ออกก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ยเสียงลั่นเลยครับเสียงรถคันนี้ครับ เสียงเหมือน6 ล้อเลยนะครับช่างทำได้คืออยู่ครับ ตอนนี้ก็จะพาเดินทางไปต่อนะครับไป ตอน กล้องผมสั่นนะครับกล้องผมครับ มืดๆนะครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ก็ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วก็ มาถึง6 โมงกว่านะครับมาจากไอ แหลมฉบังนะครับมาถึง6 โมงกว่า ผมตีไปทุ่มหนึ่งนะครับตอนผมลงไม้เสร็จมาเที่ยงนะครับตอนผมลงคลิป มาถึงนี่ก็6 โมงกว่าก็ใส่หินเสร็จก็ ทุ่มนิดๆนะครับออกมาถึงปั๊มก็ เกือบ2 ทุ่มนะครับอาบน้ำประมาณ10 นาทีนะครับ อาบน้ำเสร็จผ้า ทำธุระส่วนตัวเสร็จนะครับ <coughs> ก็ต่อไปก็หาที่กินข้าวครับ กองทัพได้เดิน <coughs> กองทัพต้องเดินโดยท้องครับ ตอนนี้ก็อยู่เลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับเส้นนี้กลับไปสระบุรีนะครับเส้นนี้ ถ้าฝั่งนั้นจะไป ไล่หลายที่ครับไปลพบุรีไปอะไรที่ไล่หลายที่ครับเส้นนี้ผมก็ ออกเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับผมออกไปเส้นมิตรภาพนะครับ ออกไปเส้น ปากช่องโคราช ผมสีคิ้วผมออกผมถึงสะพาน สีคิ้วผมขึ้นไปทาง เส้น24นะครับเส้นเดชอุดมนะครับไปกลับไปสุรินทร์นะครับ ก็ระยะทางจากนี้ไปถึงสีคิ้วก็100 กว่ากิโลนะครับ100 กว่ากิโล ไปถึงสุรินทร์ก็ไปถึงอำเภอปราสาทนะครับไม่ถึงตัวสุรินทร์ครับผมอยู่อำเภอปราสาทครับ ไปถึงอำเภอปราสาทก็320 โลนะครับจากตรงนี้ไปนะครับจากปั๊มใหญ่นะครับ320 โลครับ โอ้ ทางก็ทุกวันนี้ก็ขี้เรครับ พาท่านผู้ชมครับ ขับกระโดดไปด้วยกันครับ หินเสร็จแล้วผมใส่หินคลุกนะครับเที่ยวนี้เที่ยวที่แล้วใส่34นะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียนะครับแกเอาเกือบทุกเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็วิ่งให้แต่แกเลยนะครับแต่หินแกก็เยอะนะครับไม่มีที่ใส่แล้วครับแต่ก็ ขอร้องแกนะครับว่า มีของมาไม่มีของกลับนะครับ ค่อยดูตอนเช้านะครับถ้าไม่มีไม้ผมอาจจะได้ลงเขมรนะครับเขมรต่ำนะครับเขมรกัมพูชานะลงไปเอามันครับเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายคลิปยาวๆให้ดูเลยครับ ถ่ายลงตั้งแต่ลงไปเลยครับ ก็ เป็นชั่วโมงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถ่ายไปครับลงไปครับ บางทีก็อาจจะคลิปสั้นด้วยก็ได้ครับบางทีมันคลิปยาวเกินครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ไม่แน่นะครับไม่แน่เดี๋ยวรอดูตอน สายๆนะครับ ถ้าได้ลงไปนะครับ ลงไปเอา มันนะครับมันหัวนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เขาว่ามันออกเยอะแล้วครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าฝนตกไม้ไม่ถ้าฝนตกผมก็อาจจะลงเขมรเลยนะครับ ลงไปเอามันหัวนะครับไปลงที่ ลงจาก ด่านไทยไปประมาณ100 กว่าโลนะครับ ลงจากด่านตั้งแต่นับตั้งแต่ด่านไทยไปถึงที่ผมเอามันก็ประมาณ100 กว่าโลนะครับ ลงไปนะครับจาก ไทยจากไทยไปกัมพูชานะครับประมาณ100 กว่าโลนะครับ มันก็คือว่าไกลไหมมันก็ว่าไกลนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวหนังสือไทยมันก็ยากเหมือนกันนะครับถ้าคนไม่รู้จักก็ลงไปก็ยากนะครับ ไม่รู้จักก็ยากผมก็ตอนลงครั้งแรกผมก็ ก่อนออกรถอาศัยว่า เคยขับรถเท่าแก่ที่เขาให้ลงไปเอามันเขมรก็ได้ขับของแกนั่นแหละครับไม่ขับไม่กี่เที่ยวก็ จำเอาครับว่าตรงนี้คือตรงไหนตรงนั้นคือตรงไหนนะครับว่าจำเอาไว้ครับ แล้วก็บางทีก็โทรถามเขา ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับมันมีภาษาอังกฤษอยู่ครับแต่อ่านไม่ออก ก็เลย บางคนถ้าเขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเขาก็ดูหลักกิโลเอานะครับหลักกิโลที่เขา ว่าไปถึงหลักกิโลที่55อย่างนี้ต้องพ้น55ไป เลี้ยวซ้ายอย่างนี้มีสามแยกเลี้ยวซ้ายหลักกิโลที่55เลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไปประมาณ20โลหลักกิโลที่ ถ้ากัมพูชาถ้ามันเลี้ยว ถ้าลงจากด่านไทยไปมันเป็นนับจากหลักกิโลเยอะไปนะครับ จากกิโลร้อยไปนะครับนับไปหาเลขน้อยนะครับหลักกิโล ด่านกัมพูชานะครับ แล้วถ้าเราเลี้ยวซอยไหน มันก็หลักกิโลมันก็ขึ้นเลขใหม่นะครับ ไม่ว่าไม่นับรวมกันนะครับมันจะขึ้นนับหนึ่งใหม่นะครับ มันไม่นี่กันนะครับ คลิปนี้ก็ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตกินข้าวกินปลาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ ค่อยมาดูคลิปกันต่อพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ